อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงรอมฎอนการีมนะครับในรายการรอมฎอนไทม์ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยนะฮะถึงองค์กรนะที่มีความสำคัญกับบทบาทของการบริหารนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับจังหวัดนะครับซึ่งในจังหวัดนี้ก็มีพี่น้องมุสลิมอยู่จำนวนหนึ่งเช่นเดียวกันวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับเพื่อที่จะร่วมพูดคุยกับเราตอนนี้อยู่ในระบบซูมกับเราแล้วนะครับท่านดร.อับดุลรอหมานกาเหย็มครับสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการ ท่านผู้ชมครับท่านดร.อับดุลรอหมานกาเหย็มนอกจากเป็นรอง นายกอบจ.สงขลาแล้วท่านก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าวันนี้นะดร.ครับผมจะคุยกับดร.ในภาพรวมของสถานะนะของรองนายกอบจ.เป็นหลักนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำจังหวัดสงขลาก่อนนะครับในฐานะที่ว่า ทำงานอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในจังหวัดสงขลาองค์กรใหญ่ที่สุดนี่ก็คืออบจ.นะครับ ก็โดยภาพรวมของจังหวัดสงขลาเนี่ยนะ ประชากรก็ประมาณ 1,400,000 เศษเป็นประชากรมุสลิมได้ประมาณ 30% นะครับอยู่ใน 400,000 นั้นประมาณคือประชากรมุสลิม ก็มีพื้นที่ก็มี 16 อำเภอจังหวัดสงขลามีมัสยิดทั้งหมดเนี่ย 400 ที่จดทะเบียน เรียบร้อยแล้วนะครับที่ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็คือประมาณ 410 มัสยิด นะครับ
ครับ
ก็อำเภอที่มีมัสยิดมากและประชากรมุสลิมอาศัยอยู่หนาแน่นก็คือ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาคือเขาก็จะพูดถึงเวลาจะพูดถึงก็จะพูดถึงว่า 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาก็หมายถึงว่าเวลาเขาจะนับรวมกับ พื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่4อำเภอนี้ คือเป็นพื้นที่ที่ประชากรมุสลิมหนาแน่นและก็ วัฒนธรรมค่อนข้าง ไม่ว่าจะภาษาพูดในชีวิตประจำวันก็ส่วนหนึ่งก็ต้องใช้ภาษาเดียวกับทางจังหวัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้คือปัตตานียะลาแล้วก็มีพื้นที่ติดต่อกันด้วย
ครับ
นะครับ
ฮะโดยภาพรวมของจังหวัดสงขลานะฮะเราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นประชากรนะฮะแล้วก็ผู้ที่นับถือศาสนานะฮะต่างๆแล้วก็บรรยากาศโดยรวมนะของจังหวัดสงขลานะครับไม่ว่าจะเป็น ภูมิทัศน์อย่างไรนั่นเองนะถ้าหากว่าเราพูดถึงสงขลาแล้วเนี่ย อะไรคือสิ่งที่อยากให้จำว่าถ้าพูดถึงสิ่งนี้คือสงขลาหรือเมื่อพูดถึงสิ่งนี้เราจะนึกถึงสงขลาทันที
นะครับอาจารย์ครับคือสงขลาเนี่ยมันเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีลักษณะที่มันเฉพาะตัวของมัน ซึ่งสงขลาเนี่ยหมายถึงว่าถ้าว่าจากภาคใต้ตอนบนลงสู่ภาคใต้ตอนล่างคือไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องผ่านสงขลา
ครับ
จากภาคใต้ขึ้นไปทางใต้ตอนล่างขึ้นไปใต้ตอนบนก็ต้องผ่านสงขลาหมายถึงสงขลานี่เป็นจุดศูนย์กลางเลย
อืม
นะครับ และสงขลานี่พื้นที่ของจังหวัดสงขลานี่มันโดยที่ว่าเพราะว่าพื้นที่ของจังหวัดสงขลามีพื้นที่มากถึง16อำเภอ ก็เลยว่าพื้นที่ในแต่ละส่วนของพื้นแต่ละภาคส่วนเนี่ย มันมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน นะครับเช่นสงขลาถ้าไปเราไปโซน สิงหานครหรือคาบสมุทรภูมิภาคตั้งแต่สิงหานครไปถึงระโนดก็จะมาอีกแบบ
ครับ
เป็นพื้นที่เพาะปลูกเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของจังหวัดสงขลา แต่ถ้าเรามาใจกลางตั้งแต่หาดใหญ่สงขลาอันนี้ก็เป็นเขตเมือง
อืม
นะครับเขตเมืองแล้วก็ถ้าไปมองไปถึงสงขลาก็เป็นเขตเป็นพื้นที่ที่ว่า เกี่ยวกับการศึกษาก็มีมหาลัยในจังหวัดสงขลามีมหาลัยถึง5มหาลัยตั้งอยู่ในจังหวัดสงขลาถ้ามาโซนแถวอำเภอสะเดาทางนี้มันเป็นอำเภอโซนอำเภอที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านมีชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ตั้งแต่นาทวีสะเดา ซึ่งทางบกที่สามารถเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านได้ในจังหวัดสงขลามีถึง3ช่องทางก็ทางบกก็มันว่าสงขลานี่มันมีภาพ มันมีอยู่หลายภาพและถ้าเรามองจะไปกินผลไม้จะไปหาผลไม้ทานตามฤดูกาลผลไม้ทุเรียนผลไม้มังคุดเงาะลังสาดลองกอง ก็ต้องไปอีกพื้นที่หนึ่งของจังหวัดสงขลา ดังนั้นโดยภาพรวมในจังหวัดสงขลาเนี่ย มีลักษณะทางกายภาพที่มันถ้าเกิดว่าเป็นประเทศหนึ่งก็คือ สามารถที่ว่ามีอาหารกินมีผลไม้กินติดต่อประเทศเพื่อนบ้านอะไรได้เป็นศูนย์กลางทางการค้าทางช้อปปิ้งทาง อะไรได้หมดนะครับ
ครับผมฮะเพราะฉะนั้นเราจะมองว่า สงขลาเนี่ยเหมือนกับว่าอย่างที่ท่านบอกนะไม่ว่าจะเป็นทางใต้ตอนล่างไปใต้ตอนเหนือหรืออะไรก็แล้วแต่การเดินทางเนี่ยนะก็ต้องใช้บริบทหรือแม้แต่ในเรื่องของการ
ครับ
สินค้านะฮะที่จะเข้าออกมาเพราะฉะนั้นก็ถือว่าจะเป็น จุดเขาเรียกว่าจุดแข็งหรือว่าจุดยุทธศาสตร์นะฮะส่วนสำคัญเลยทีเดียวนะครับอันนี้เอาละฮะ สงขลาเมื่อกี้ท่านบอกเมื่อสักครู่ว่ามีมุสลิมประชากรมุสลิมเนี่ยประมาณสัก 30% ใช่ไหมฮะ คราวนี้บรรยากาศในเดือนรอมฎอนเป็นยังไงครับที่นั่น
อัลฮัมดุลิลละห์ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาปีนี้ก็รู้สึกผ่อนคลายสักนิดนึง ก็มาตรการอะไรต่างๆมันก็ยังปฏิบัติกันอยู่แต่ว่าด้วยความที่คนหนึ่ง มีความเคยชินแล้ว ความเครียดของคนเนี่ยน้อยลง
อืม
นะครับ เมื่อก่อนเพราะว่าถ้าติดเกิด ได้รับเชื้อเมื่อไหร่เนี่ยหมายถึงว่าต้องแยกตัวเองและต้องไปอยู่ในสถานที่เฉพาะไม่ว่าจะเป็น Hospital หรือว่าเป็นอะไร Community Isolation อะไรอย่างเนี้ย นะครับต้องไปอยู่ที่อย่างนั้นแต่ยังไม่มี
ครับ
Home Isolation
อืม
เหมือนมาปีนี้มี Home Isolation ก็เลยทำให้ความเครียดของคนนี่มันลดน้อยลง
อา
นะครับเมื่อลดน้อยลงก็คือการที่จะ ถือศีลอดในปีนี้ก็ ลดความเครียดของคนลงไปได้เยอะเพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาหลายคนนะครับ
ครับ
ประสบปัญหาโดยเฉพาะปัญหาทางเศรษฐกิจคือความเครียดในการที่จะไปรวมตัวกันทำอิบาดะห์ไม่ว่าจะต้องเยอะใช้มาตรการที่การละหมาดตะเราะเวียะห์
ครับ
ที่ต้องยืนห่างกันก็ยังต้องยืนห่างนั่นแหละครับแต่ว่าด้วยความที่เครียดสามารถที่จะมานั่งพูดคุยกันและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เรื่องที่
ครับ
New Normal ได้กันแล้วตอนนี้
อืม
นั่งคุยกันห่างคุยกันได้แล้วเมื่อก่อนคุยไม่เป็นแต่นี้คุยเป็นแล้ว
ฮะ ครับ
ครับ
<laughs> ครับผมก็ด้วยสถานการณ์นะครับตอนนี้ถ้าหากว่ามันดีขึ้นอัลฮัมดุลิลละห์ทำให้บรรยากาศมันคลี่คลายนะครับในส่วนนี้นะฮะผนวกกับการทำงานหรือการสนับสนุนของอบจ.เองนะครับกับเดือนรอมฎอนนะฮะทางอบจ.ได้มีส่วนสนับสนุนกิจกรรมในรอมฎอนยังไงบ้างครับในปีนี้ครับ
คือที่ผ่านมาเมื่อก่อนผมเป็นรองนายกก็นี่ก็คือสมัยที่สอง สมัยแรกที่ผมเป็นรองนายกเราก็จัดกิจกรรมหนึ่งที่เราจะจัดประจำทุกปีในเดือนรอมฎอนก็คือจัดรวมตัวกันละศีลอดในแต่ละอำเภอของจังหวัดสงขลา
ครับ อืม
นะครับ ก็ประมาณ ก็จัดมาทุกปีแต่ละอำเภอหมายถึงว่าวนกัน ผมเนี่ยมัน16อำเภอ16อำเภอเราจัดให้14อำเภอก็หมายถึงว่าเดือนรอมฎอนในครึ่งเดือนผมไม่ได้อยู่ละศีลอดที่บ้านเลย
อืม
ต้องเดินสายนอกจากนั้นก็หน่วยงานต่างๆเขาก็จัดเขาก็เชิญเราไปร่วมแต่ก็พอมายุคโควิดอันนี้ก็ยกเลิกกันทั้งหมด
ฮะก็ด้วยความจำเป็นนะครับฮะด้วยความจำเป็นตอนนี้เป็นยังไงฮะเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่สำหรับรอมฎอนในปีนี้ฮะ
ก็ในส่วนของพี่น้องประชาชนในรอมฎอนปีนี้ก็ที่ฟังเสียงก็หลายๆคนก็เหมือนผู้ที่ผมตอบตอนต้นว่าเริ่มของ ได้คลายผ่อนคลายลงมาหน่อยความเครียดมันก็ลดน้อยลงแต่ว่ามันเกิดปัญหาที่สะสมกันมายาวนานนั่นก็คือเนื่องจากโควิดเป็นระยะเวลานานในรอบ2เกือบ2 ปีมาแล้ว ซึ่งก็มันมีผลต่อเนื่องมาหลังจากตั้งแต่พี่น้องประชาชนบางส่วน
ครับ
เราก็สามารถที่จะไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้อย่างสมบูรณ์แบบรายได้ก็ลดลง นะครับค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้น ยิ่งเข้ามาช่วงนี้น้ำมันก็แพงสินค้าก็มีทีท่าว่าจะขึ้นกันอีกมันก็ทำให้คนนั้นมีความเครียดอยู่ตรงนี้ก็เลยการถือศีลอดบางที ก็พยายามเราเองผมเองในฐานะที่ทำงาน หน่วยงานตรงนี้ทั้งหน่วยงานของภาครัฐและก็หน่วยงานทางศาสนาก็พยายามที่จะพูดให้กำลังใจ
ครับ
นะครับกับพี่น้องประชาชนว่ายังไงก็เราก็ต้องอดทนต้องสามารถเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะกับเราอย่างเท่านั้นเกิดขึ้นกันทั่วทั้งดุนยา และยิ่งพี่น้องของเราบางส่วนถ้าเราไปดูลำบากกว่าเราอีกเยอะเช่นพี่น้องของเราในประเทศที่ว่าอยู่ในภาวะสงคราม
อืม
ภาวะที่อย่างพี่น้องปาเลสไตน์เนี่ยแต่พี่น้องในยูเครนที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เขาลำบากกว่าเราเยอะ
ครับ อืม
นะครับก็ต้องอดทนกัน นะ
ครับผมเอาละครับในช่วงสุดท้ายอยากให้ท่านได้ฝากความห่วงใยและก็ได้ อวยพรกับพี่น้องในเดือนรอมฎอนด้วยครับ
ในรอมฎอนปีนี้นะครับก็ขอให้ พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อเราจะได้ประกอบอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มที่ นะครับในช่วงรอมฎอนเราถือว่าปีหนึ่งมันมีแค่ครั้งเดียว นะครับมันเป็นโอกาสของพวกเรา นะครับที่จะได้สะสมคุณงามความดีให้กับตัวเราเองและก็ มันเป็นโอกาสในการที่จะ สร้างความเข้มแข็งให้กับตัวของเรานะครับโดยเฉพาะด้านจิตใจเพราะว่าหลังจากนี้ไปเราก็ต้องไปประสบกับปัญหาต้องไปทำงาน คนที่มีจิตใจเข้มแข็งเท่านั้นที่จะไม่ถูก ล่อลวงโดยสิ่งที่มันไม่เหมาะสมหรือไม่ถูกต้องหรือสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่ความหายนะในวันอาคิเราะห์ข้างหน้าได้
ครับ
นะครับก็ขอทุกท่านนะครับได้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงได้รับ
ครับผม ครับ
การทำอิบาดะห์อย่างเต็มที่เต็มความสามารถครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับท่านอับดุลรอหมานกาเหย็มที่ได้มาพูดคุยกับเราในรายการขอบพระคุณนะครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับช่วงรอมฎอนการีมวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์